สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้พบกับผม crazykorn นะครับ อยู่กับเกม Bullet Angel นะครับ เป็นเกมมือถือแนว FPS เนาะเกมแนวยิงอ่ะ เออ นะครับ <coughs> ก็ อ่ะ ภาพสวยใช้ได้กันเลยทีเดียว นะฮะอ่ะเรามาดูระบบการเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นโหมด เก็บคะแนนเนาะแล้วก็ deathmatch นะครับ แล้วก็พวกโหมด อันนี้โหมดอะไรก็ไม่รู้ นะมีโหมด bomb โหมด ghost อะไรอีกเยอะแยะ special นะครับผม อ่ะลองให้ดูสักโหมดหนึ่งแล้วกันเนี่ยครับก็สุ่มแผนที่ไปเลยแล้วกัน สร้างทีมก็ได้นะครับ ก็ เชิญพงเชิญเพื่อนมา <coughs> นะครับ แล้วก็ สร้างห้องเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยแล้วกัน นะครับผมแต่ถ้าง่ายๆก็กดจับคู่ไป มันก็จะ เนี่ย random มาให้ อันนี้เป็นฉากเรือสำราญนะฮะ โอเค อืมเลเวล รู้เจ็ดแล้วโอเคเลเวลสู้ๆพอสูสีกัน <laughs> เดี๋ยวไม่น่าจะเกี่ยวอะไรหรอกก็มีการเลือกปืนนะครับ แพ็คปืนนะ มีกระเป๋าอยู่สองกระเป๋าตอนนี้ เราใช้ปืนก่อนแล้วกันไรเฟิลไม่ค่อยแม่น <laughs> มาครับผม โอเคมีระเบิดมีเต้นด้วย เต้นเพิ่มพลัง อ่ะเดี๋ยวลองดู เนี่ยมันก็จะเต้นอย่างเงี้ยเออแต่นี่พลังไม่ลดไง นะครับ โอเคมา นี่เรียบร้อยตัวเกมมีปรับยิงออโต้อัตโนมัตินะครับด้าน ประมาณซ้ายบนตรงแผนที่อ่ะ เนี่ย on off อ่ะเออนะครับถ้าใครไม่ถนัดก็ เอา ยิงอัตโนมัติออกก็ได้ครับผม นี่แล้วแต่แต่เราไม่ค่อยเก่งอ่ะเราก็ต้องใส่อัตโนมัติไว้ จบไหม <laughs> โอเค มาดิไหนวะ มันไปซัดกันในบ้านเลยวะ เรียบร้อยเอ้ยโอ้ย reload อยู่ใจเย็น หน้ามืดเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย ด้านบนมี ด้านบนมีด้านบนมีอืมเรียบร้อย ไอ้นี่นี่นี่พลังหมดแล้วครับ เราไปเต้นก่อน <coughs> เต้นดิไงไงแล้วก็ดู ดูพวกมุมมองอะไรอย่างนี้ได้เออมันก็ เป็นแนวนั้น มีเพลงให้ด้วย นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการสับอาวุธนี่ตรงนี้ ใกล้ๆ reload อ่ะ อืม ช้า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  ก็ปล่อยให้เพื่อนยิงกันไป <laughs> พลังเต็มแล้วค่อยออกเอาเว้ย โดดหยองหยองทีนึง อะไรวะ มาบุกกันขนาดนี้ เปลี่ยนปืนซะหน่อยสิ เจอละเจอละเจอละ ชึบ อะไรของนายนี่ นี่เรา ปืนมันจะดีดๆหน่อยก็เล็งประมาณตรงตัวแล้วมันก็ เด้งขึ้นหัว <laughs> ไรเฟิลขึ้นเลย ไอ้หนู Fire in the hole บึ้มไม่โดนครั้งนั้น โอ้ยโดนโดนครับ อยู่ข้างบนขึ้นไปไงวะ น่าจะต้องมีทางขึ้นสิโอเค เจอกัน โดนเล็งไรเฟิลด้านบนว่ะ เปลี่ยนปืนไม่ได้มั้งครับน่าจะ ใช้ปืนอะไรปืนนั้นนะหมายความว่าไอ้กระเป๋าปืนอะ ขึ้นเลย อ่าอยู่ด้านบน เช็ดดู แมตช์นี้น่าจะม้อยอ่ะไม่เป็นไรครับตามนั้น โดนดักโดนดักจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอีกแมตช์ <coughs> เรียบร้อยแพ้ว่ะ ขึ้นกันเลยทีเดียว <coughs> มามามาอีกสักแมตช์ นะฮะ นี่ไงเต้นโชว์ซะด้วย มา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  <coughs> ด่านเรือว่ะ ขอเป็นคนซูมได้ไหม ไม่ค่อยแม่นซะด้วย <laughs> นี่ยิงทะลุตัวไปเลย จบจบไปโหลดอย่างช้า เฮ้ย ไม่ชอบอ่ะ ไม่ถนัด โดนตุ๋ย มันอยู่ข้างบน ไปเร็ว มันตุ๋ยเรา ไปไหนแล้ววะ ไม่ได้มีความแม่นเลย ไปไหนกันอืมโอ้โดนส่องว่ะโดนส่องว่ะนายรู้ด้วยอย่างเก๋าไม่ไงเราไม่ไงเรามันเห็นเราแล้วโอ้ my god ไปดีกว่า ชมตัวที่มุมเดิมครับผม Let's go จบแล้วยืนเต้นก่อน อืมคะแนนตามแล้ว ตกใจหมด เออ คะแนนตามไม่ทันแล้วครับจบกันบุ้ย มา โอเคครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน เอาละครับ ดูระบบอื่นๆกันบ้างนะฮะอ่ามัน อ่ะเริ่มจากมันเลยแล้วกันมันชี้ไปตรงนี้ ไปตรงโกดังครับผม <coughs> มันก็จะเข้าสู่ อาวุธใช่ไหมอ่าให้จิ้มไป ชำนาญอาวุธอ๋อเป็นการอัปเกรดอาวุธใช่ไหม อ๋อเพิ่มความไวในการสลับนู่นนั่นนี่ โอเคเข้าใจละ <coughs> ก็ ประมาณว่า ใช้อาวุธแบบไหนนั่นแหละ คุณคุณอยากใช้อาวุธแบบไหนก็ ปลดเอานะครับผม นี่เพิ่ม damage พื้นฐานอะไรเงี้ยเออก็ก็ดีเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ โอเคครับผม ต่อมาก็เป็นแฟชั่นเนี่ย ชุดแฟชั่นนะครับพวกของต่างๆครับผมก็เปิด เอาวงอาวุธอะไรได้ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ นะครับ ส่วนด้านนี้เป็น Angel Pass นะครับคล้ายๆ Battle Pass Season Pass นะครับแล้วก็ quest ต่างๆนะครับ อะไรกัน นะฮะ quest ต่างๆแล้วก็ส่วนนั้นพวกนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับผม นะครับไม่มีอะไรมากก็เข้ามาดูเราแล้วกัน โอเคแล้วก็ อะไรวะนะไม่เกี่ยว อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ Create Project โอเคมีล็อกอินเถาอ่าล็อกอินได้รับของขวัญด้วยนะเราผู้เล่นใหม่ นะครับก็คงเป็นพวกไอ้นี่มั้งอีเวนต์ต่างๆแหละเออล็อกอินต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่น่าจะมีอะไร แล้วก็อาเติมเงินนะครับแล้วก็หมุนเปิดกาชาปองนั่นเองนะครับนี่มีใช้เพชร นะครับแล้วก็อันล่างจะใช้เพชรกับบัตรอ่ะตอนนี้มีบัตรใช่ไหมเราเปิดดูกาชาปองกันเลย ชึบ เปิดกาชาปองเกมนี้ ชึบชึบชึบ Congratulations คือได้ถาวรตัวนะ อู้ได้ถาวรนะครับ โอเคโอเค ก็เปลี่ยนอาวุธครับผมได้ด้วยนะเปลี่ยนตรงไหนวะ <coughs> สวมใส่ อ่านี่เปลี่ยนอาวุธได้ นะครับนี่แล้วแต่เลยนะว่าจะเล่นอะไร <coughs> นอกนั้นก็จะเป็นโหมดอื่นๆนะครับผมมีโหมด อาร์เคด ไปยิงซอมบี้นะดูดูแล้ว ใช่ไหมมัมมี่โหมดอะไรเงี้ย เอ ไอ Mission Chicken นี่ก็ไม่รู้เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเข้าไปให้ดูแล้วกัน โอเคมา อันนี้เป็นมัมมี่โหมดนะครับผมเป็นไงวะ ขึ้นไปช่วยกันยิงใช่ไหม <laughs> ทำอะไรของมึง มาแล้วว่ามาแล้วว่า ฟาวโล เออเฮียอะไรเนี่ย เฮี้ยงทำไม เพื่อนยิงอะไรกันน่ะ อ๋อนี่ไง โอ้โห ถึกว่ะ เออโหอย่างเร็วว้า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 ว เรียบร้อยอ๋อเป็นอย่างนี้ครับผม ว้าเป็นเรานี่เอง เออ เป็นสายแบบ <laughs> อ๋อ เป็นมัมมี่นะครับมีหลายร่าง ตอนนี้ใคร มีเป็นมัมมี่กับมีเป็นคนนะเนาะ เออเออมันดีเว้ย เฮ้ยไม่ใช่สร้างสรรค์ดิเฮ้ยแล้วอยู่ไหนกันหมดวะ มนุษย์เหลือสองคนเหรอ มาแล้วครับ เอ๊ะ อ๋อ มัมมี่เหมือนกัน มัมมี่บินได้ซะด้วย มนุษย์อยู่ไหนจ๊ะ ไปไหนกัน มันอยู่ไหนกันวะเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ <laughs> อยู่ไหนวะเฮ้ย ข้างบนวะเนี่ย ยิ่งใหญ่เลย ตัวอะไรวะเนี่ย มีเฉพาะ เอ้ย โดนว่ะ มันอยู่ข้างบนเหรอ นี่ใช่ไหม เอาละครับ มุดท่อไปทืบ มานี่เผาแม่มเลย โอ้ย ยิงไม่เข้าอ่ะ มันใส่ชุดเกราะ พี่น้อง เอาละ หมดแล้ว <laughs> เกิดไม่ได้ละ คามอน โดเหมียง ดมเหมียง ใช่ไหม เอาชีวิตรอดว่ะ อืม โอเค คือมันจะปล่อยมัมมี่มาก่อนครับผม แล้วก็ ใครโดน ก็จะเป็นมัมมี่ นะ เราก็ต้องเอาอยู่ อยู่รอดให้ได้นะครับ เรื่อยๆ ที่มาแล้วตกใจหมด เอ้า ทำไมผมกลายเป็นมัมมี่ ตายซะไอ้ตูด ไปไหนแล้ววะ เราต้องปล่อยโรคระบาดใส่มัน โรคระบาดเฮือ มานี่ เอาพ่อให้อ่ามาเป็นพวกซะดีๆ ยืนแดนได้ไหม อือหือมัมมี่แดนเป็นไง <laughs> ไอ้ฟาโรห์แดนอันนี้ โอ้โห ไปไหนหมดวะ มันด้านโกดังของไอ้นี่เลยนะเนี่ย ไอ้อะไรวะ Counter Strike เลยนะเนี่ย อ้าว ไอ้หนู มานี่ ล็อกหลบ ล็อกหลบ กระโดด บินพุ่งเข้าให้โรคระบาดใส่มัน เออ ไปไหนวะ นั่นแหละนั่นแหละตบมันอ่าสวย อยู่บนหลังคาแน่เลย เหมือนเคาน์เตอร์ใช่ไหมมันต้องมีหลังคา แล้วก็มีอุโมงค์ลงไปในท่อ นี่จริงด้วย จริงด้วยครับ แล้วทำไมลงไม่ได้ มันลงไปในท่อกันเปล่า โรคระบาด โดนลุมทืบครับ แม่งหลบกันอยู่ในท่อว่ะขึ้นเลย เจออย่างงี้ตายดิ อือ อย่างนี้ไม่ไหวนะ
ไหน
<laughs> แบบนี้ไม่ไหวนะท่าน
มาละ ขอขึ้นก่อน ไม่อยากตาย ขอขึ้นก่อน ไม่อยากตายอย่ามาต้อง ขึ้นก่อนขึ้นขึ้นก่อน อ้า
อ้าวมันแปลงว่าแปลงร่างว่าเฮ้ยยิงโอ้โหแม่งเต็มเลย ตายแล้วเฮ้ย โอ้ มันตูด ไอ้ตัวนี้แหละ
คนนี้นะตั้งแต่เจ้าคนนี้ไอ้เพื่อนนี่ ได้นี่ไปสิ
มีเสียงเด็กด้วยนะ อืมมานี่ไอ้หนูโอ้โอ้ เผาเผา เผาเผาอืมนั่นแหละ นั่นแหละสวย
ต้อง ต้องเรียนเล่นแล้ว ตายแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เพื่อนแม่งไม่รู้กันเลย บอสตายแล้วนะบอสตายแล้วนะ
อ่านั่นแหละตกเขาให้อยู่ไหนวะ นี่ละ มันได้ชุดเหรอได้ชุดเหรอ อือหือโดนฟันหน้าแหก สู้มัน
เล่นจัดการจัดการ พี่ เพื่อนโง่จังเลย ขึ้นก่อนเลย แล้วเต้นเพิ่มเรื่อง เพื่อน
หลังคาเพื่อนขึ้นไป ไปไหนกันวะ ไงเต้นด้วยอย่างเฟี้ยว <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้ มาครับน่าจะรอบสุดท้าย ขึ้นข้างบนก่อน เดี๋ยวเพื่อนมันดัก อ่ากูจนได้ อยู่ตรงนี้ ดักข้างบนเนี่ยทุกคน ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ครับต้องดักข้างบนจริงๆว่ะ ผมจะขึ้นเลย มันอยู่ที่ท่อ โดนอะไรวะ อ้าวได้ดิ โดนไม่ได้วะ <laughs> โอเค เผามัน เดี๋ยวเปรียบนะดูดูแล้ว นี่เรา ตอนนี้มันความเร็วเต็มสปีดว่ะ มาเป็นพวกพวกนี้ โอ้ยโห โอเค อีกสามตัวอยู่ในท่อแน่นอน ใช่ไหม โอ้มีการต่อสู้ทุกคน มีการต่อสู้ โอ้สิบห้าวิไม่น่าทันแล้ว นี่ไง โอ้โหโดนยิงรัวเลยโอเคครับผมก็ตามนี้แล้วกัน ไม่น่ารอด
Human survival.
อืมอีกด่านแล้วเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดูระบบอื่นดีกว่านะครับ โอเคครับผมคือโหมดมันมีให้เล่นเยอะนะ ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆแหละครับเห็นไหมบอมมีโกสมีอะไรก็ไม่รู้นะไปลองเล่นกันดูแล้วกัน อ่าเมื่อกี้อัปเกรดปืนใช่ไหมตรงนี้โกดัง นะครับ เพิ่มความชำนาญนะบอกไปแล้ว โอเคแล้วก็ ด้านล่างระบบเพื่อนนะฮะ เราสามารถเนี่ยแอดเพื่อนได้เลย เดี๋ยวจะ มีคำขอไหมอัปเดตเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเพื่อนนะครับผมได้เลยแล้วก็ ค้นหาแท็กเอาเลือกแท็กเอา นะครับ เลือกแท็กคืออะไรก็คือเนี่ยในตัวเรามันจะมีเนี่ย นะครับอันนี้ก็ไปใส่รูปมั้ง นะครับ อ่านี่แท็กเถิกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเป็นอย่างนี้ นี่ก็มั่วๆไปใส่ๆไป <laughs> นะครับผมแล้วก็ระบบแรงค์ฮะนี่ ใช่ไหม อ๋อมีเป็นแรงค์ก็ผมว่าใครมันอันดับหนึ่งหรือหกสิบกันเลยทีเดียวเฮ้ย ขอบอกเลยว่า very good นะครับผม นี่กดไลค์หนึ่งทีเจ๋วปะ This very good นะครับโอเคก็ใส่รูปได้นะครับอย่างที่บอก นะครับแล้วก็ เอออย่าลืมนะโหลดพวกทรัพยากรด้วยนะครับ ตั้งแต่แรกเลยแล้วลืมบอก อ่าแล้วก็มี นี่มันมีระบบโหมดภาพยนตร์อะไรก็ไม่รู้นะเครื่องใครถึงก็ไปลองดูแล้วกัน นะครับนอกนั้นก็เป็นการตั้งค่า ทั่วๆไปนะครับมีภาษาประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม